ต่อไป ท่านทั้งหลาย เมื่อท่านเห็นธรรมเห็นอรรถเห็นธรรมแล้วท่านก็อย่าไปหวงธรรมไว้แต่เฉพาะผู้เดียว พยายามจำแนกแจกจ่ายธรรมะ ที่เราได้รู้ที่เราได้เห็น ไปให้แก่คนอื่นด้วยเขาเรียกว่าขยายบุญ การที่เรา สอนคนอื่นนั้นเราก็ได้บุญ คนที่ฟังเราก็ได้บุญ อย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าธรรมเทศนามัย บุญเกิดขึ้นจากการ เทศ ใครเทศได้ คนนั้นก็ได้บุญขึ้นธรรมเทศเขาก็ได้บุญ ไปเทศในที่ไหนอธิบายธรรมะให้ใครฟังเขาก็ได้บุญ ไม่ใช่เขาได้บุญเท่านั้นคนฟังก็ได้บุญด้วยแต่พระพุทธเจ้าตรัสว่าธรรมสวนะไม บุญสำเร็จด้วยการฟังธรรมเนี่ยคนเทศคนอธิบายก็ได้บุญคนฟังก็ได้บุญ ทำไมจึงเป็นเช่นนั้นเพราะว่าการที่ การเทศนั้นก็หมายความว่าเอาใจ ใจนี่แหละจดจำสิ่งต่างๆที่เป็นธรรมะเอามาเทศ ใจมันก็เป็นกุศลก็เรียกว่าได้บุญ เวลาฟังเราก็ไม่ได้เราก็ไม่ได้ฟังสิ่ง ที่เป็นละครหรือว่าเป็นหนังเป็น ดนตรีอะไรต่างๆแต่ว่าเราฟังธรรม เมื่อเราฟังธรรมแล้วใจเราก็เป็นธรรม เมื่อใจของเราเป็นธรรมแล้วเราก็ได้บุญอย่างนี้เป็นต้น